รีวิว Gatling Gun ขนาด4ลำกล้องครับ กระสุนใช้เป็นกระสุนลูกเพลิงนะครับ ยิงต่อเนื่องได้ทั้งหมด อยู่ที่ หลายพันนัดต่อนาที อย่ายืดสนั่น ความแรงการโจมตีนั้น สามารถทำลายผืนแผ่นดินได้ทุกชนิด ยิง4นัด นี่คือประสิทธิภาพของมันโอ้โหแหลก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  นี่ก็เป็นตัวต้นแบบ ที่มันยิงสุนได้น้อยกว่าตอนนั้นจะเป็นได้เยอะกว่า ว้าวโอ้น่ากลัวมาก โอเคนะครับผมจะลองทดสอบความโหดของ Gatling Gun นะว่า มันสามารถที่จะว่ายิงโดนผมไหมนะในระยะนี้นะครับ มาลองดูกัน โอเคเราจะปิดเป็นโหมดมีชีวิตนะครับผมมาดูกันครับ ผมยืนอยู่นิ่งๆเลยนะครับผมจะไม่ขยับนะครับโอเค นี่คืออัตราการยิงที่10,000 นัดต่อนาทีเลยนะครับ
คนแก่เข้าเสื้อแล้วเด้อ
คนแก่ก็ปกติคนแก่เถอะ
<laughs> นี่บอกเขาไปที่แหละสาธุสาธุครับ อันสี่ครับรออะไรอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเก่งมากๆครับว่า
ทำไมมันออกมาแค่ไม่กี่เม็ดวะ ใช่ใน YouTube โอเคครับก็ Gatling Gun ขนาด10,000 นัดนะครับ จะยิงโดนเราไหมนะครับ นี่ก็อุ้ยโดนนะครับ1 นัดนะครับ โดนนั้น1 เม็ดนะครับผม1 เม็ดยังไม่ร่วงนะครับ ต้องรอเม็ดที่2นะครับ
ต้องคำสาป
ระยะนี้คือโดน1 เม็ดนะครับ
แล้วมาแพ้ถูก
ในอัตราการลั่นนะคือไปยิงไปแล้ว100 กว่านัดนะครับโดนแค่1 เม็ดนะครับ ตัวใช้ได้นะตัวใช้ได้ นัดนี้ปะ
น้องเป็นของเล่นใหม่แล้ว
โดนแล้ว 1เม็ดนะผมอีก2 เม็ดแล้วนะครับ ยิง2 เม็ดแล้วนะครับ จะตายกี่โมงเนี่ย2 เม็ดแล้วนะครับ ต้องดูเม็ดที่3มันจะร่วงไหมนะครับ ค่อนข้างอัตราการแม่นยำนี่ถือว่าความแม่นยำถือว่าสูงมากเลยนะฮะ ยิงโดนไม่พลาดเป้านะครับ โอเค โอ้โห โหดมากเลยนะครับ เป็นปืนกลที่โหดมาก ยิงได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ แบบจนกว่ากระสุนจะหมดกระสุนมีประมาณ1,000 กว่านัดนะครับผม โอเคโดนมันได้3นะครับ นัดที่3นะครับผม โอเคนัดที่3ตายเลยนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ